เขากระโดงนะครับแม้จะมีคำพิพากษานะครับวินิจฉัยนะครับของศาลฎีกาและศาลอุทธรณ์ภาคสามนะครับชี้ชัดว่าที่ดิน ห้าพันแปดสิบสาม ไร่เนี่ยเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้มีการใช้เกมทางการเมืองเกมทางปกครองเนี่ยไม่ยอมเพิกถอนเอกสารสิทธิ์นะครับจึงเป็นที่มาณตอนนี้นะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้เราต้องช่วยกันทวงคืนทรัพย์สมบัติชาติซึ่งเอาไว้ให้ลูกหลานได้ใช้ร่วมกันวันนี้นะครับเรื่องของการ การเริ่มนะครับกลับมาทวงคืนพื้นที่เขากระโดงอีกครั้งนะครับข้อพิพาทที่ดินเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งยืดเยื้อมาอย่างยาวนานกลับมาประเด็นร้อนแรงอีกครั้งในปีพศสองห้าหกแปดหลังจากอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรออกมาเรียกร้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องต้องรับผิดชอบเพิกเฉยต่อครับ ต้องรับผิดชอบเพิกเฉยต่อคำพิพากษาส่งผลให้รัฐบาลภายใต้ รักษาการของนายกรัฐมนตรีนะครับ ภูมิธรรมเวชยชัยเร่งดำเนินการทวงคืนพื้นที่โดยยืนยันตามเอกสารทางราชการว่าที่ดินดังกล่าวเป็นที่ดินของหลวงพระราชทานแก่การรถไฟแห่งประเทศไทยตั้งแต่ปีพศสองสี่หกห้าจึงไม่อาจตกเป็นกรรมสิทธิ์ของเอกชนได้สำหรับชาวบ้านที่อาศัยและทำกินในพื้นที่บางรายถือเอกสารสิทธิ์และเชื่อว่าตนมีกรรมสิทธิ์โดยชอบจึงมองว่าการประกาศในที่ดินเป็นของรัฐจะกระทบต่อสิทธิ์ขั้นพื้นฐานทั้งสิทธิ์ในการที่อยู่อาศัยและสิทธิ์ในการประกอบอาชีพหลายครอบครัวต้องเผชิญนะครับความไม่แน่นอนว่าบ้านหรือที่ดินของตนเองจะถูกเวนคืนหรือไม่การปะทะกันของข้อกฎหมายกับข้อเท็จจริงในพื้นที่ที่ทำให้คดีนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของปัญหาที่ดินในไทยซึ่งไม่เพียงกระทบต่อชุมชนเขากระโดงแต่ยังสะท้อนความท้าทายของประชาชนทั่วไปที่อาจถูกเผชิญข้อพิพาทในที่ดินของรัฐในอนาคตทั้งในด้านของการพิสูจน์สิทธิ์นะครับการเข้าถึงความยุติธรรมและการได้รับการคุ้มครองสิทธิ์อย่างแท้จริงเสียงจากชาวบ้านชีวิตจริงในพื้นที่เขากระโดง จากเหตุการณ์ข้างต้นนะครับมีการลงพื้นที่นะครับสัมภาษณ์นะครับเสกสรรอายุ หกสิบ ปีเปิดร้านกาแฟเครื่องดื่มและอาศัยอยู่ในบริเวณถนนบุรีรัมย์ประโคนชัยตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์พื้นที่เขากระโดงได้รับผลกระทบจากการเพิกถอนที่ดินที่บริเวณสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตซึ่งอยู่ในเขตของการรถไฟแห่งประเทศไทยเสกสรรเล่าถึงประวัติการ อยู่อาศัยของตนและครอบครัวว่าผมอาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็กจนตอนนี้อายุ หกสิบ แล้วนะครับครอบครัวเราอยู่ที่นี่มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายรวมรวมเวลากว่าร้อยปีพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นป่าไม่มีรถไฟนะครับเราต้องใช้ตะเกียงส่องแสงไม่มีไฟฟ้านะครับเราต้องใช้ตะเกียงส่องแสงเขาเสริมว่าเมื่อมีโรงงานโม่หินตั้งขึ้นใกล้ๆผู้คนก็เริ่มมาอาศัยและหางานทำเพิ่มมากขึ้นจำนวนครัวเรือนก็เพิ่มมากขึ้นตามแม้จะอยู่มาอย่างยาวนานหลายคนไม่แนะนำให้อยู่อาศัยต่อเพราะฝุ่นละอองจากโรงงานทำให้ป่วยกันเยอะแต่เราต้องอยู่เพราะไม่มีที่ไป หลังจากวันที่ สอง สิงหาคม สองห้าแปด วีริศ อัมระปาลผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่ากระทรวงมหาดไทยระบุว่าโฉนดที่ดินที่ออกทับซ้อนของการรถไฟแห่งประเทศไทยเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์สามารถขอเพิกถอนได้ทันทีรวมทั้งมีการสั่งเพิกถอนโฉนดทั้งหมด ห้าพัน กับ แปดสิบสาม ไร่นะครับ ห้าพัน กับ แปดสิบสาม ไร่ เก้าร้อยเก้าสิบห้า แปลงซึ่งควบคุมบ้านของนายเสกสรรและครอบครัวเสกสรรกล่าวว่าความเป็นธรรมชาวบ้านอยู่ที่นี่มานานหลายรุ่นการขับไล่ไปจึงไม่เหมาะสมเพราะเราก็เป็นคนไทยไม่ใช่ผู้บุกรุกเราตั้งคำถามต่อกรรมสิทธิ์ในที่ดินและการจัดการของรัฐหากพื้นที่นี้ไม่สามารถอยู่อาศัยได้กรมที่ดินก็ควรจะแจ้งให้ชัดตั้งแต่แรกบ้านของเราก็ได้รับโฉนดจากกรมที่ดินมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วปัญหาหลักมีเพียงสนามฟุตบอลนะครับผู้ที่มีมีฐานะสามารถย้ายไปสร้างที่อื่นได้ขณะที่ชาวบ้านไม่สามารถหาที่อยู่ใหม่ได้เพราะราคาที่ดินสูงและทรัพยากรจำกัด เขาได้วิจารณ์ถึงความไม่ชัดเจนของการรถไฟและกรมที่ดินเรื่องเกิดขึ้นนะครับหลายครั้งแต่ไม่เคยชัดเจนทำให้ชาวบ้านไม่ทราบว่าใครถูกหรือผิดถ้าต้องย้ายเราก็ต้องมีความรักความผูกพันในพื้นที่นี้เพราะอยู่กันมานานเมื่อถามเสกสรรถึงผลกระทบความเดือดร้อนและความกังวลหากต้องถูกย้ายถิ่นฐานเขายืนยันว่าจะไม่ย้ายออกจากพื้นที่ส่วนตัวผมจะอยู่ต่อแม้ต้องแลกด้วยชีวิตหรือถูกดำเนินคดีผมยืนยันอยู่บนความถูกต้องเราไม่ได้บุกรุกหรือขโมยของใครเรามีแต่เพียงเป็นราษฎรธรรมดาคนหนึ่งในเรื่องของการเยียวยาและสิทธิของชาวบ้านเสกสรรตั้งคำถามหลายประเด็นเช่น หนึ่ง รัฐบาลสามารถเยียวยาหรือถอนหรือค่าปลูกสร้างบ้านได้หรือไม่ สอง หากชาวบ้านต้องการจะอยู่ต่อมีเงื่อนไขหรือข้อกำหนดอย่างไร สาม นะครับหากต้องเช่าพื้นที่เพื่ออยู่อาศัยจะปรับราคาเป็นธรรมหรือไม่เขากล่าวว่า ชาวบ้านหลายรุ่นอาศัยอยู่ที่นี่มานานการบังคับให้จ่ายค่าเช่าหรือย้ายออกไปเป็นเรื่องยากตลอดสองปีที่ผ่านมารัฐไม่ได้มีมาตรการช่วยเหลือประชาชนราคาสินค้าและค่าครองชีพสูงขึ้นมากทำให้ชีวิตความเป็นอยู่นั้นยากลำบากในช่วงท้ายของการสัมภาษณ์เสกสรรอยากให้สังคมรับรู้ปัญหาที่แท้จริงในพื้นที่ ห้าพัน ไร่กำลังถูกมองเป็นของบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่ความจริงมีชาวบ้านอาศัยอยู่หลายครอบครัว หากอยากรู้ความจริงเชิญ ชวนเข้ามาสัมผัสด้วยตนเองจะได้เห็นชีวิตจริงของชุมชน ชีวิตจริงของชุมชนเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวที่นั้นเป็นที่ของหลวงหรือไม่ถ้าเป็นที่ของหลวงก็ต้องทำให้ถูกต้องก็แค่นั้นเองครับ